ทุกคน ใจเย็นนะพี่นะใจเย็นนะคุยกันก่อน เฮ้ยเอาแล้ว เฮ้ยนี่นี่นี่ เอาแล้วเอาแล้วทุกคนดูดิใครจะชนะ เฮ้ยมีแต่เก่งๆนะดูดิ อ้าวเรียบร้อยทุกรอบนะคนนี้ เฮ้ยลุงเขาเตะ ไอ้ลุงขาติดอีก ลุงคุยกันก่อนก็ได้มั้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโทษลุงโทษโทษโทษ เฮ้ยลุง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โดนสวนคืนนะ โอ้ย อยู่ สวัสดีครับผมตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งนี้ทุกคนผมก็เข้าป่ามาช่วงเย็นนะก็เป็นเวลา สามโมงเกือบสี่โมงแล้วทุกคนแล้วก็วันนี้ ผมก็จะไปหาลุงเสือนะทุกคน ไม่รู้ว่าลุงแกอยู่หรือเปล่าทุกคน ผมก็ไม่ได้มาหาเขานานมากๆเลยนะทุกคนตอนนี้ก็น่าจะใกล้ถึงจุดที่เขาอยู่แล้วแหละ แต่น่าจะเดินอีกไกลอยู่เพราะว่าผมมาเส้นทางหนึ่งนะไม่ได้มาทางประจำทุกคนโอเคครับทุกคนก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนไปรับชมคลิปกันนี่เลยครับทุกคนผมมา ผมมาถึงแล้วนะลุงแกไม่อยู่นะตรงนี้ ก็คือตรงต้นไทรปกติผมจะมาด้านนู้นใช่ไหมแต่รอบนี้ผมอ้อมมาทางนี้ไง ปกติลุงเขาจะรออยู่บริเวณนี้เลยนะ เนี่ยบริเวณนี้เลย แต่ทำไมวันนี้ลุงไม่อยู่วะ แต่ผมมีอีกที่หนึ่งนะที่ลุงเขาเคยไปอยู่ ใกล้ๆกับกระต๊อบลุงสุกเลย ไม่รู้จะเจอลุงอีกหรือเปล่า เพราะตรงนี้คือที่ประจำเนี่ยที่ผมเจอลุงแกนะทุกคน จะเจอไหมเนี่ย มาก็ช่วงเย็นแล้วด้วยผมรีบมาเลยนะ ก็กะว่าจะมานั่งคุยกับลุงด้วยอะไรด้วย ลุงเสือ ลุงเสือครับ อยู่แถวนี้หรือเปล่า ปกติเนี่ยผมจะ ตั้งกล้องมุมนี้เลยนะทุกคนมุมตรงนี้แล้วก็ลุงเขาจะนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็ผมเข้าไปนั่งคุยกับลุงเขานะ ก็จะมาทางนี้ด้วย โอ้ยจบเลยนะ ลุงเสือ ลุง ไปไหนเนี่ย เผื่อเขาจะอยู่บริเวณนี้นะผมจะลองตะโกนเรียกดู น่าจะอยู่ทุกคน เพราะผมเรียกก็เกือบจะสิบรอบแล้ว ลุงเสือ ไม่อยู่จริงแหละ เดี๋ยว ต้องไปที่หนึ่งแล้วเหรอมั้ง นี่นะมันต้องลัดไปทางเนี้ยแต่ไกลหน่อยวะ ถ้าเป็นหนึ่งนั้นนึกลองนึกก่อนนะ ถ้าผมไปทางเก่าใช่ไหม ที่ทางเก่ามันก็อาจจะไปได้นะทุกคนแต่แค่ใช้เวลานิดหนึ่ง โอ้มดเต็มเลยอะ มดเยอะมากๆเลยนะเดี๋ยวไปทางนี้แหละ โอ้ยจะเจอไหมเนี่ยอันนี้ก็เป็นเวลา สามโมงเกือบสี่โมงนี่ ถ้าเจอห้าโมงนี่ได้คุยกับเขาแป๊บเดียวแน่ๆเพราะว่าผมต้องรีบกลับนะ นู่นเลย เวลาก็จะประมาณนี้เลยนะ ต้องเร่งเร่งหน่อย ตอนมาผมก็รีบเดินมากเลยนะ ดันไม่เจอลุงซะอีก ถ้าเจอก็ถือว่าได้คุยกันยาวอยู่นะ นี่เลย ข้างล่างนี่เป็นห้วยนะทุกคนห้วยใหญ่เลย ฟังจากเสียงดูตรงนั้นมีน้ำตก <sighs> ไม่น่าเจอมั้งทุกคนดูดิแสงพระอาทิตย์ก็ตกดินไปนิดหนึ่งแล้ว ต้องตามทางนี้ไปเลยไปเรื่อยๆนะ ไม่รู้นะทุกคนผมก็ไม่รู้ว่าลุงแกไป อาศัยอยู่ที่ใหม่หรือเปล่า เพราะผมก็รู้ที่ประจำเขาก็แค่ตรงนั้นนะ ตัวอะไรกัดวะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะ รีบเดินทางดีกว่าเดี๋ยวมันจะมืดแล้วทุกคนเอาแบบ ใกล้ๆถึงนะไป นี่เลยนะทุกคนนี่ก็เป็นเวลาสี่โมงกว่าแล้ว ใกล้จะห้าโมงแล้วนะผมก็ไปยังไม่ถึงเลยอ่ะทุกคน ผมว่าวันนี้คือ มีมืดแน่นอนทุกคน เดี๋ยวต้องเลาะหน้าผานี้ไปนะ เลาะเลาะไปเรื่อยๆ ผมรีบมามากๆเลยทุกคน เหนื่อยมากๆเลย หวังว่าจะเจอลุงนะ เนี่ยระหว่างทางนะผมเคยเจอลุงอยู่นะเขาชอบอยู่ระหว่างทางเส้นนี้แหละ อืม ตรงนี้มีน้ำตกนิดหนึ่งนะ พักก่อนได้ไหม วิ่งมารู้สึกปวดท้องมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวถ้าเราเดินตามเส้นนี้ใช่ไหมถ้าสุดแล้วใช่ไหมถ้าไม่เจอก็แปลว่าลุงไม่อยู่เพราะว่า ผมมาใช่ไหมผมเจอลุงอยู่เส้นนี้ประมาณสองถึงสามครั้งแล้วนะ แต่จุดตรงต้นไทรที่ผมเลยมาใช่ไหมก็เจอรอบนั้นทุกครั้งอ่ะที่มานะเพราะนัดกับลุงไว้ตรงนั้นแหละ โอ้ รู้สึกตอนนี้คือแน่นท้องมากๆเลยนะทุกคน ทั้งจุกทั้งอะไรรวมๆกันหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวน่าจะ ผมเจอรอบนั้นถ้าจำไม่ผิดนะผมเจอด้านหน้านี่เลยนะเลยเป็นนิดหนึ่งก็จะเจอเลยอ่ะ ผมนี้ขอให้เป็นเหมือนวัน อื่นๆนะวันก่อนนู่น เดี๋ยวดูทางอ่ะ เผื่อลุงไม่ได้อยู่บริเวณทางนะ อาจจะอยู่ในป่าหรือเปล่า ใกล้ๆนี่เลยทุกคนที่ผมเจอนะ เสียงน้ำเนี่ยค่อนข้างดังเลยนะผมก็จะพยายามเร่งเสียงขึ้นมานิดหนึ่งให้ทุกคนได้ยินเสียงผมชัดๆนะ ตรงนี้เป็นภูเขาเลยนะ ข้างบนน่ะมันจะโล่งมากๆเลยแหละ มันใกล้เหเสียงใครคุยกันวะ เหมือนผมได้ยินเสียงคนคุยกันอะ หรือเปล่า ใครวะให้ลุงเสือเหรอ ลุงเสือ เอ้ยลุงเสือทำไรอ่ะ ทำไมวันนี้เขาแต่งตัว
เขียนว่าอยากได้คู่ชก
แปลกๆว่ะแต่งตัวแปลกๆนะ
เอ็งเป็นใครเนี่ย
ผมชื่อตั้มลุงชื่อตั้ม
จะมาเป็นคู่ชกกับลุงเหรอ
เฮ้ยใช่ลุงเสือเปล่าวะเนี่ย ไม่ไม่ครับไม่ไม่ไม่
เอ็งจะมาเป็นคู่ชกกับข้าเหรอ
ลุงแต่งตัว ไม่ใช่ไม่ใช่ครับลุงไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ลุง
ข้ากำลังเสียนเลย
เซียนเหรอ
ใช่ กำลังหาคู่ชกเลย
เอาเหรอแล้วแล้วลุงชื่อเสือไหมหรือว่ายังไง
ใช่ ข้าชื่อเสือ
อ๋อเสือเหรอ
แล้วเอ็งเนี่ยรู้จักชื่อข้าได้ยังไง
โอ้แสดงว่าผมจำมาผิดคนลุง แต่ไม่เป็นไรลุงชื่อเสือใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ่ะนั้นผมขอทำความรู้จักกับลุงหน่อยลุงชื่อเสือแล้วลุงมาทำอะไรที่เนี่ยลุง
ข้าเนี่ยก็มาล้อ ไอเด็กหนุ่มคนหนึ่ง
เด็กหนุ่ม
มันเป็นลูกศิษย์ของข้าเองแต่มันทำผิดกฎจึงโดนไล่ออกจากเมือง
ครับครับ อ๋อ
พรุ่งนี้ก็คือทางผ่านที่มันจะมา แล้วเองมาได้ยังไงเราไอ้หนุ่ม
ผมผ่านมาเฉยๆลุงผมผ่านมาแล้วก็มาเจอลุงนี่ไง
ไอ้ลูก
ใช่ครับใช่
เสื้อนี่ก็เป็นของคนนอกอย่างพวกเองนี่แหละ ข้าก็ได้มาจากไอ้เล็ก
อ๋อพวก
เองรู้จักไหม
เล็กนี่เหมือนรู้จักนะทุกคนเอ้ยรู้จักนะลุง
นั่นแหละลุงได้มาจากคนนั้นแหละ
เฮ้ยลุงใครอ่ะ
นี่ไงลูกศิษย์กู
ใครเนี่ย
ลูกศิษย์กูที่มันทำผิดกฎ
ลูกศิษย์ลุงเหรอ
ได้แล้ว
ทำไมร่างกายตัวใหญ่จังอ่ะ
กูซ้อมมาดี กูเป็นอาจารย์ของมันเอง
โอ้ยนี่ทุกคนลูกศิษย์กับอาจารย์ปะทะกันนะ
เอ้าไอ้หนุ่ม
เอาแล้วเอาแล้วทุกคน
จะเอากับอาจารย์ใช่
ใจเย็นนะพี่ใจเย็นผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวนะ เฮ้ยใจเย็นโอ้ย พี่โหดจังวะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมทำไมโหดจังวะทุกคน ผมกลัวเลยอ่ะ ผมกลัวเลยอ่ะทุกคน ลุงใจเย็นลุงใจเย็นคุยกันก่อนก็ได้มั้ง
มันทำผิดกฎ
ไม่ทันได้คุยเลยทุกคนเข้ามาปุ๊บก็ใส่กันเลยอ่ะ
กูสอนมึงมาแต่มึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครจะชนะวะ
แต่มึงไม่เชื่อฟังคำสอนกูเลย
เอ้ย เอ้ย โอ้ยอยู่เว้ย โอ้ยพี่ใจเย็นใจเย็นลุงใจเย็นดิ ไม่โหดกันจังวะ ผมไม่กล้าเข้าใกล้เลยนะทุกคน ใจเย็นนะพี่นะใจเย็นนะคุยกันก่อน
มันเป็นคนอย่างนี้
เฮ้ยเอาแล้ว เฮ้ยนี่นี่นี่ เอาแล้วเอาแล้วทุกคนดูดิใครจะชนะ เฮ้ยมีแต่เก่งๆนะดูดิ อ้าวเรียบร้อยทุกรอบนะคนนี้ เฮ้ยลุงเขาเตะ ไอ้ลุงขาเตะเด็ก โอ้ย ก็คือเข้ามาใช่ไหมไม่คุยกันสักนิดเลยทุกคนเข้ามาปุ๊บใส่กันปั๊บอ่ะเหมือนต่างคนต่างรู้นะว่ายังไงก็ต้องเข้ามาแบบสู้กันอ่ะ โอ้ยสุดยอดสุดยอด โหดูลูกลูกศิษย์เขาตัวเบลเลอร์เลยอ่ะโอ้ย เรียบร้อย ดอกนี้ดอกเมื่อกี้ดอกเต็มเต็มเลยนะทุกคนเข้าหน้าเลยอ่ะ ลุงคุยกันก่อนก็ได้มั้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโทษลุงโทษโทษโทษ เฮ้ยลุง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โดนสวนคืนนะ โอ้ยอยู่ ไอ้ ยา เรียบร้อย ลุง ลุง ทำไมลุงทำกับลูกศิษย์อย่างเงี้ย
มันนิสัยเสีย
ใช่เหรอ
กูสอนมันไม่ฟัง
โอ้เล่น โหดมากเลยนะ ใช่ไหมลุง
มันเป็นลูกศิษย์กูเอง กูจะทำยังไงกับมันก็ได้
อ๋อครับครับ
เอ็งก็ห้ามเข้ามายุ่งเด็ดขาดเข้าใจไหม
อ๋อ ครับครับผมไม่เข้าไปยุ่งครับ
ไม่งั้นเอ็งจะโดนด้วย
โอ้ครับผม ผม
ข้านี่แหละเป็นอาจารย์ในเมืองลับแล
เอาใช่เหรอ
เรื่องมวยเนี่ยไว้ใจข้าได้เลย
ว้าวแล้วลุงมีชื่อไหม
ท่านคำสิงคนในเมืองเรียกข้าอย่างนั้น
อ๋อคำสิง
ใช่แล้ว
ชื่อนี่ชื่อนักมวยนะ
เห็นไหม
เฮ้ย
มวยเขาห้ามใช้อาวุธกันเองเข้าใจไหมไป
โอ้ ใจเย็นนะลุงใจเย็นนะ โอ้โห พอแล้วมั้งลุง สงสารบ้าง โอ้ดูเลย ผมไม่ค่อยอยากดูเท่าไหร่เลยอะ ดูอยู่ห่างๆแล้วกัน
กูสอนมึงตั้งหลายรอบ
เล่นกันโหดมากนะลูกศิษย์กับอาจารย์เนี่ย
ทำไมไม่จำ กูรักมึงเหมือนลูก แต่มึงทำอย่างนี้
อืม
มันใช่ไหม
ก็เดี๋ยวดูดูนี่ก่อนทุกคน
ไอ้นี่เป็นนักมวย
เห็ด เห็ดม่วงนะเคยเจอไหม
ไม่สมควรทำอย่างนี้
สีก็สวยนิดนึง
ใช่ไหม
เห็นปะ
ข้าเนี่ยรักเองมากๆ เองจะแก่เลยข้าก็ยังรักเอง แต่ข้าต้องสั่งสอน
คุยกันก็คุยกันคุยกันลงคุยกัน
เพราะมันเป็นกฎ ของนักมวยเองเข้าใจไหม
ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยทุกคนน้ำเสียงที่เขาคุยกัน คุยกันคุยกันลงคุยกัน คุยกันนะคุยกันนะ อืม
ข้าไม่มีอะไรจะพูดกับเองแล้ว ต่อไปนี้ เองกับข้าขาดกัน เข้าใจไหม
โอ้ แย่นะ
เองก็ใช้ชีวิต แล้ว มีประโยชน์อย่าไปทำความเดือดร้อนกับใครอีก ไป ต่อไปนี้เราขาดกันแล้วไป อย่าทำร้ายลุงคนนั้น
อุ้ย ตกใจเลยเหมือนเขาจะตามผมมาเลยนะ
ไอ้โน้ตไม่ต้องไปกลัวมัน
โอ้ยผมตกใจลุง โชคดีพี่โชคดี
ต่อไปนี้มันกับข้าขาดกัน
อ๋อเหรอ
มันเป็นลูกศิษย์ของข้าแต่มันทำผิดกฎ ไปขโมยของคนอื่น
อ๋อ อันนี้คือ ขาดกันเลยใช่ไหมเนี่ย
ขาดกันแล้ว
อืม
ต่อไปนี้มันไม่ใช่ลูกศิษย์ของข้าอีกต่อไปแล้ว
โอ้
ข้าสอนมันมาทุกอย่างข้ารักมันเหมือนลูกเลย
ครับครับ
แต่ดูมันทำผิดกฎ
อ๋อ
ของนักมวย มันจึงต้องโดนซ้อมอย่างนี้
อ๋อ
นี่เป็นกฎของในเมืองของข้า
ครับ
เอ็งจะเข้าใจหรือไม่ข้าไม่รู้ เดี๋ยวข้าก็ต้องเดินทางกลับแล้ว
ไม่ ครับลุงครับเดี๋ยวผมก็น่าจะกลับแล้วลุง
ข้าก็สะบักสะบอมพอสมควร
อ๋อลุง
มันพอมีฝีมืออยู่
แต่ผมดูจากเมื่อกี้ลุงนี่สุดยอดเลยผมยกนิ้วเลย
ข้าสอนมันมาดี
นิ้วโป้งอ่ะลุง เยี่ยม ผมอยากเก่งแบบลุงอ่ะ
เอ็งอยากมาเรียนมวยกับข้าก็มาหาข้าได้นะไอ้หนุ่ม
แถวไหนลุง
แถวนี้แหละ เอ็งขึ้นมาเอ็งก็เจอข้า
เอ้ย อ๋อแต่ถ้าผมต่อยมวยนี่ผมไม่ขอชกกับลุงนะ
เอ็งจะต้องเป็นคู่ซ้อมกับลุงก่อน
โอ้เอ้ยงั้นไม่เป็นไรลุงไม่เป็นไรงั้นไม่เป็นไรละ
ถ้าสนใจก็ขึ้นมาได้
ครับครับครับงั้นไม่เป็นไรลุงงั้นไม่เป็นไร
เดี๋ยวลุงจะเดินทางกลับแล้ว
ผมผมดูเมื่อกี้นี่คือผมไม่อยากชกกับลุงเลยอ่ะ
ลุงต่อยมาจน สบายลุงขาดหมดแล้วเนี่ย
โอ้ไม่เป็นไรลุงไม่เป็นไรนะ โอเคลุง
ลุงจะกลับแล้วไอ้หนุ่ม
ลุงเดินกลับดีๆนะ
ไว้เจอกันไหม
ครับลุง โชคดีครับลุง
เอ๊ะ
บ๊ายบายลุงบ๊ายบายได้ไหม
ไปไปยังไงล่ะไอ้หนุ่ม
เออไม่ต้องหรอกลุงไม่ต้อง โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวผมก็จะน่าจะกลับแล้วแหละ พอคุยกับลุงนี่คือ ไม่ใช่ลุงเสือที่ผมตามหานะทุกคนเป็นคนละเสือกันนะ งั้นก็เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนท่านใดที่ชอบคลิปนี้ฝาก กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนงั้นก็บ๊ายบายครับ